ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ทำซะแล้วสำหรับเนื้อเรื่องเสริมของ Resident Evil Village ผ่านไปตั้งปีครึ่งถึงจะโผล่มาในชื่อของ Shadow of Rose ที่จะเป็นเรื่องราวของ Rosemary ลูกสาวคนเดียวของตระกูลวินเทอร์ที่จะถูกเอามาเล่าต่อให้จบแบบสมบูรณ์ แล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่ารีวิวตัวนี้ผมจะเน้นพูดถึง Shadow of Rose เป็นหลักนะครับ พวกของแถมอย่างพวกโหมด Third Person อะไรพวกนี้เดี๋ยวจะแถมให้ทีหลังท้ายคลิป แล้วก็อีกอย่างในวิดีโอตัวนี้ผมเตือนไว้ก่อนเลยว่าจะมีภาพหรือว่าเนื้อหา spoil เล็กๆน้อยๆให้เห็นกันบ้าง คือ DLC ตัวนี้มันไม่ยาวอะจะเลี่ยงไม่ให้ spoil แบบ 100% เลยผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็ถือว่าเข้าใจตรงกันนะ แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับทางช่องก็อย่าลืมกดเบาๆให้กันสักหนึ่งที อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดครบ 20,000 sub เมื่อไหร่เราจะมีช่วงใหม่อย่างช่วงการจัด tier มาให้ชมกัน และที่สำคัญเลยที่จะลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือร้าน GPU2 Shop นั่นเอง ร้านนี้นับวันยิ่งจัดโปรโมชั่นโหดๆเยอะขึ้นเหลือเกิน แถมงานประกอบยังเนี้ยบอีก ใครอยากจะได้คอมพิวเตอร์ดีๆสักเครื่องราคาไม่แพงเล่นได้ทุกเกมก็อย่าลืมไปอุดหนุนทางร้านกันได้นะครับ เอาล่ะ ก็ขายของกันไปแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเนื้อหาของ Shadow of Rose ที่ผมเพิ่งจะไปลองเล่นมา มันจะเป็นยังไงบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับเนื้อเรื่องของ Shadow of Rose จะเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะได้เห็นฉากจบของ Rosemary ที่จะไปเยี่ยมหลุมศพของอีธานในเนื้อเรื่องหลัก เรื่องราวจะเกิดขึ้นเพราะว่าโรสต้องการจะกำจัดพลังเชื้อราที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่เด็กให้พ้นไป นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอต้องการจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่ความหวังก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเธอได้รับรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่จะสามารถลบล้างพลังที่เธอเกลียดชังนี้ออกไปได้ โดยที่เธอจะต้องยอมเข้าไปในความทรงจำผ่านเศษซากของเมกาไมซีสที่ยังหลงเหลือ ทั้งๆที่โรสไม่ได้รู้เลยว่าความน่ากลัวรวมไปถึงสิ่งที่เธอต้องการจะเจอมาตลอดชีวิตนั้น อาจจะกำลังรอเธออยู่ภายในโลกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Shadow of Rose นั่นเอง สำหรับเนื้อหาของ DLC ตัวนี้ก็อย่างที่หลายๆคนเข้าใจนั่นแหละครับ มันคือเรื่องราวเสริมที่จะทำให้เรื่องราวของตระกูลวินเทอร์ถูกเล่าต่อออกมาอย่างสมบูรณ์มากขึ้น อะไรที่เป็นเรื่องราวที่ไม่เฉลยทั้งในภาค 7 และก็ภาค Village ก็ DLC ตัวนี้เนี่ยแหละที่จะเคลียร์ทุกข้อสงสัย แต่ว่าในช่วงแรกที่ได้สัมผัสก็อาจจะทำให้ผู้เล่นไม่เข้าใจเรื่องราวมาสักหน่อย ว่าบุคคลที่เราได้เจอทั้งหลายภายในเกมเนี่ยมันคืออะไรทำไมถึงมีคนที่หน้าตาเหมือนโรสเต็มไปหมดเลยศัตรูพวกนี้มาจากไหนและมันคือตัวอะไร รวมไปถึงบุคคลที่จะเป็นตัวร้ายที่เห็นปั๊บก็รู้เลยอะถ้าเกิดคุณเคยเล่นเกมหลักมาก่อนนั่นแหละครับ ทุกอย่างของเกมนี้จะถูกเฉลยออกมาในช่วงท้ายของเกม จริงๆ อย่าว่าแต่เราไม่รู้เลย ตัวของโรสเองก็เหมือนจะไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง ยังดีที่จะมีอะไรบางอย่างที่จะคอยนำทางให้น้องโรสแล้วก็ผู้เล่นคอยอ๋อตามๆกันไป แต่ก็ย้ำนะครับว่าแค่เกือบที่เราจะเข้าใจได้ทั้งหมด เพราะบางอย่างเขาก็ไม่เฉลยตรงๆเหมือนกัน คิดว่าในส่วนนี้เขาคงอยากจะให้ผู้เล่นคาดเดากันไปเองมากกว่า ไม่ก็เก็บไว้เล่าสานต่อที่หลังแน่ๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่คิดว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดใน DLC ตัวนี้ก็คือความสัมพันธ์ของพ่อลูกที่โอเคเลย ในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยผมว่าเรื่องเนี้ยมันกลวงมากเลยนะ เกมมันเล่าเรื่องราวกว่า 10 ชั่วโมง แต่มันไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความซึ้งในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ตอนจบที่ใครหลายๆคนเขาซึ้งกัน แต่สำหรับผมผมว่าเฉยๆอ่ะเพราะมันค่อนข้างกร่อยเหลือเกิน แต่กับใน DLC ตัวนี้เขาใช้เวลาแค่สั้นๆเท่านั้นในการเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไป ก็คือถ้าเกิดคุณชอบภาค Village อ่ะผมแนะนำว่าให้หา DLC ตัวนี้มาเล่นซะ ผมรับรองเลยว่าคุณจะรู้สึกดีกับภาคนี้มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เห็นแล้วก็อยากจะรู้เลยว่าน้องโรสเนี่ยจะไปโผล่ภาคใหม่อีกหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องราวของน้องมันไปต่อได้มากเหลือเกิน และดูทรงแล้วเผลอๆตัวเกมอาจจะมี DLC เนื้อเรื่องตัวที่ 2 ก็เป็นได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเห็นหลายๆอย่างมันยังไม่สมบูรณ์เลย ลุ้นเอาก็แล้วกันว่า Capcom เขาจะใจป๋าทำเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าจะไปเล่าในภาคใหม่ หรือว่าจะทิ้งไปเลย ในส่วนนี้ก็คงจะแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วนะ มาดูกันต่อกับสิ่งที่ DLC ตัวนี้นำเสนอสำหรับการนำเสนอใน DLC ตัวนี้จะออกแนวๆกับฝันร้ายมากกว่าจะเป็นโลกแห่งความจริง สถานที่และก็เหตุการณ์มันก็เลยจะเป็นการแวบไปแวบมามากกว่าการที่จะเป็นเรื่องราวการหนีตายแบบต่อเนื่อง ตอนสัมผัสแรกนะ ผมว่านี่มัน The Evil Within ชัดๆเลย ไอ้แบบที่ศัตรูจู่ๆโผล่มาแล้วก็โจมตีเราด้วยวิธีแบบที่คุณเห็นเนี่ย มองยังไงก็ The Evil Within ชัดๆ เอาจริงๆ DLC ตัวนี้น่าจะหลุดจากความเป็น Resident Evil ที่สุดแล้วละมั้ง ถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าเรื่องราวที่แท้จริงของเนื้อเรื่องในภาคนี้มันเป็นยังไง ผมก็คงคิดว่าเกมนี้มันแฟนตาซีอะอยู่ๆไอ้นอนโผล่ไอ้นี่โผล่แล้วก็โผล่มาแต่ละทีคือโคตรน่ากลัวเลย ขนาดกับศัตรูกากๆผมยังไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับมันเลยถ้าไม่จำเป็น ถ้าเกิดจะถามว่า RE ภาคไหนน่ากลัวที่สุด ผมก็ว่า DLC ตัวนี้แหละน่ากลัวที่สุดแล้ว แต่คุณก็ไม่ต้องห่วงว่า DLC ตัวนี้จะน่ากลัวเกินไป เพราะในเกมนี้เราจะได้เจอกับบุคคลลึกลับที่เรียกตัวเองว่าไมเคิล คือพี่แกไม่ได้โผล่มาเป็นตัวเป็นตนให้เราเห็นนะ แต่ว่าจะโผล่มาเป็นแค่ข้อความ ซึ่งก็เป็นไมเคิลนี่แหละที่จะคอยให้คำแนะนำและก็คอยช่วยเหลือเราตลอดว่าจะให้ทำอะไรหรือว่าไปไหน น่าจะเป็นสิ่งเดียวใน DLC ตัวนี้เลยที่ทำให้ผู้เล่นอย่างเราใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง แต่เอาจริงๆอ่ะผมไม่เคยคิดสงสัยตัวตนของไมเคิลเลยแม้แต่น้อย เจอแค่2ครั้งผมก็เดาได้แล้วว่าตัวจริงของไมเคิลคือใคร เผลอๆพูดแค่นี้เพื่อนๆก็รู้แล้วละมั้ง อ่านทางง่ายเกิน แต่ว่าน่าเสียดายที่ฉากใน DLC ตัวนี้เขาแอบ reuse เยอะไปหน่อย คือถ้าใครเคยเล่นเนื้อเรื่องหลักมาแล้วก็นั่นแหละฉากพวกนั้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพวกปราสาทคุกใต้ดินบ้านตุ๊กตา นั่นแหละใช่เลย เพียงแต่ว่าเขาอาจจะนำเสนอส่วนใหม่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันน่ากลัวมากขึ้น น่าเสียดายที่ reuse ขนาดนี้ก็น่าจะเอาให้สุดไปเลยนะ ถ้าเกิดมีฉากหมู่บ้านแบบจัดเต็มมีพวกเขื่อนพวกโรงงานอะไรเข้ามาด้วย ผมว่ามันจะเจ๋งมากเลย ซึ่งก็พอเข้าใจได้ที่เขาไม่เอามาใส่ คงน่าจะเป็นเพราะว่าไอฉากพวกนั้นมันไม่สยองเท่าไหร่ละมั้ง พูดแล้วก็น่าเสียดายอ่ะ ถ้าเกิดมีมันคงจะว้าวกว่านี้น่าดู มาดูกันต่อที่gameplay ของ DLC ตัวนี้ ใครที่หวังว่าจะได้เล่นแบบคล้ายๆเนื้อเรื่องหลักที่จะเป็นเกมกึ่ง Open World อันนั้นก็ต้องเสียใจด้วยเพราะ Capcom เขาไม่ได้ใจป้ำขนาดนั้น เพราะนี่คือเกมที่เกือบจะเป็นเส้นตรง เน้นแก้ปริศนา มีให้ต่อสู้บ้าง แต่ก็ยังคงสู้เพื่อเอาชีวิตรอดสไตล์ Survival Horror ไม่ได้บู๊ยับแน่นอน แต่ส่วนตัวแล้วผมว่า gameplay สำหรับ DLC ตัวนี้มันครึ่งๆกลางๆไปหน่อย อย่างปริศนาที่เหมือนจะสร้างสรรค์มันก็ไม่สุดเท่าไหร่ ถ้าเกิดสังเกตรอบข้างให้ดีๆ มันก็แทบจะมีเฉลยให้เราตลอดแทบจะไม่ต้องใช้ความคิดเท่าไหร่ ยิ่งระบบการต่อสู้นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย มันเหมือนจะเป็น RE2 Remake แต่ก็ไม่ใช่ จะลากเลือดแบบเนื้อเรื่องหลักก็ไม่เชิง มันกลวงๆเกร็งๆยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก เหมือนกับว่าเกมเขาเน้นให้เราวิ่งหนีซะมากกว่า อาจจะมีทางให้สำรวจไอเทมเพิ่มเติม ไม่ก็มีการอัปเกรดปืนบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่ว่าใน DLC ตัวนี้ก็มีระบบเกมแบบที่ภาคอื่นไม่เคยทำ นั่นคือพลังพิเศษของน้องโรส ใน DLC ตัวนี้โรสจะมีพลังที่สามารถทำลายเชื้อราที่ขวางทางอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดจะทำลายมันก็ต้องหาแกนกลางของมันให้เจอแล้วใช้พลังทำลายมันโดยตรง ตอนแรกพอเห็นแบบนี้ผมก็คิดแล้วว่าจะต้องมีอะไรให้เราทำยุ่งยากเกี่ยวกับการทำลายแกนกลางแน่นอน น่าเสียดายที่พอเล่นจริงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น และถ้าเกิดเล่นไปอีกสักพักพลังของโรสก็จะทำอะไรได้มากขึ้นมากกว่าแค่การทำลายเชื้อรา เพราะมันสามารถใช้ปล่อยใส่ศัตรูเพื่อที่จะทำให้ศัตรูติด stun ได้อีกด้วย พอมัน stun เราก็เลือกเอาเลยว่าจะยิงหรือว่าจะหนี อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะ เพียงแต่ว่าการใช้พลังนี้มันจะใช้ได้จำกัดเหมือนกับจำนวนกระสุน ถ้าเกิดจะเติมก็ต้องใช้สมุนไพรแบบใหม่ในการชาร์จเกจพลังนี้เท่านั้น แต่ก็นั่นแหละ ในส่วนนี้มันก็เลยทำให้gameplay สนุกขึ้นมาได้บ้างนิดนึง ส่วนที่เหลือผมว่ามันเฉยๆอ่ะ มันไม่ยากไม่ท้าทายเอาซะเลย คุณเชื่อไหมว่าผมเล่นครั้งแรก ผมไม่ตายกับศัตรูที่เราสามารถสู้ได้เลยสักครั้ง มีผมเองเนี่ยแหละที่ลองไปตายโง่ๆดู เพราะว่าอยากรู้ว่าตายแล้วจะเป็นยังไง ก็เออสยองดีนะ เป็นการสู่ขิตที่ RE ไม่เคยมีมาก่อนจริง ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่าใน DLC ตัวนี้มันน่าเบื่อไปนิดนึง ผมให้ 3 เหตุการณ์นะที่ผมคิดว่าสนุก อันแรกคือการอ่านคำใบ้เพื่อทำลายแกนกลางที่ซ่อนอยู่ อันนี้คือสนุกใช้ได้เลย เวลาก็มีจำกัดแล้วต้องมาสังเกตคำใบ้อีก ส่วนอันที่ 2 ก็คือในบ้านตุ๊กตาที่มันให้เราหนีตุ๊กตาขุนแม่เนี่ยแหละ อันนี้โคตรน่ากลัว วิธีจะต่อกรกับพวกมันก็คือห้ามละสายตาจากพวกมันเด็ดขาด ถ้าเกิดละสายตาเมื่อไหร่มันจะขยับได้ และถ้าเกิดมันขยับมาถึงตัวเราเมื่อไหร่ก็ลาก่อย เป็นฉากที่ผมว่าตื่นเต้นและก็ระทึกที่สุดแล้ว แล้วก็อีกฉากก็คือการต่อสู้กับ last boss ฉากนี้เราจะได้ใช้พลังเป็น Devil May Cry เลย เห็นแล้วเพลงก็ต้องมาหน่อยแล้วแหละ อ่ะ สักหน่อย แต่น่าเสียดายที่การต่อสู้ในฉากนี้มันไม่ดุเดือดเท่าที่คิดเท่าไหร่ ฉาก boss fight ถ้าเกิดเขาทำดีกว่านี้นะ ผมว่ามันจะเจ๋งมากเลย แต่โดยรวมแล้วทุกอย่างที่เขาเอามาให้เล่น ผมว่ามันก็กึ่งๆสคริปต์อะเล่นครั้งแรกอาจจะประทับใจมาก เพราะเราไม่รู้วิธีผ่านที่ถูกต้องแล้วมันก็แบบตกใจระทึกไปหมด แต่พอครั้งที่ 2 ที่เรารู้วิธีผ่านแล้ว ก็คือแทบจะไม่ต้องใช้ฝีมือหรือทักษะเลยก็ผ่านได้แบบสบายๆ DLC ตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นโหมดที่แบบว่าเล่นแล้วอยากทิ้งเลยไม่อยากเล่นซ้ำแน่ๆ เล่นเพื่อเอามาเสพการนำเสนอใหม่ๆหรือว่าเนื้อเรื่องซะมากกว่า ส่วนในเรื่องด้าน gameplay ผมว่ามันเฉยๆอะถึงจะเป็นแค่ DLC แต่มันก็ห่างไกลจากพวก Not a Hero หรือว่า End of Zoe ในภาค 7 อีกเยอะ ส่วนในเรื่องพวกกราฟิกและก็ performance เนี่ย อันนี้ผมไม่พูดถึงกันละกัน เพราะว่ามันเกมเดียวกับ Village พวกแสงสีเสียงความสวยงามอะไรพวกนี้ยังไงมันก็คือเกมเดียวกัน แต่ทีนี้ผมจะพูดถึงในความเป็น third person ของโหมดนี้สักหน่อย คือโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลย เพราะว่ามันถอดแบบมาจากภาค 2 3 Remake เกือบเป๊ะเลย ทั้งการเล็งที่มีการเล็งแล้วเป้าหุบเป้ากลางอะไรแบบนี้คือสมบูรณ์แบบมาก เว้นแต่การเก็บไอเทมที่ผมรู้เลยอะว่าตอนแรกเขาน่าจะวางแผนให้โหมดนี้เป็น FPS แน่เลย คือการวาง position ของไอเทมเนี่ยมันเก็บยากมาก คิดว่าถ้าเกิดมาเป็น FPS เราก็แค่เอาหน้าจุ่มก็เก็บได้ไม่ยากแล้ว แต่พอมาเป็น Third Person ก็อาจจะเก็บอะไรพวกนี้ยากนิดนึง เอาง่ายๆเลย ผมว่าดีไซน์อ่ะเขาทำมาเพื่อ First Person ชัดๆแล้วก็ถ้าเกิดจะให้สรุปว่าควรจะซื้อไหมสำหรับ DLC ตัวนี้ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดคุณจะต้องเสียเงิน 600 บาทเพื่อ Shadow of Rose เพียงอย่างเดียวผมว่าไม่คุ้มครับ เกมมันสั้นมากเลยนะ เล่นแบบมึนๆ ตายบ้างนิดหน่อยใช้เวลา 2 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ถ้าเกิดจะให้คะแนนผมจะให้ที่ประมาณ 6 คะแนนก็แล้วกันสำหรับ Shadow of Rose แต่ถ้าเกิดคุณเล่นมากกว่านั้น คุณเล่นทั้งโหมด Third Person ในเนื้อเรื่องหลักหรือว่าโหมด Mercenary อันนั้นก็คุ้มอยู่ ถ้าเกิดเล่นทุกอย่างที่เขาว่ามากับ 600 บาท ผมก็ว่าจะให้สัก 7 คะแนนก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดเล่นแค่ Shadow of Rose ยังไงผมก็ให้ได้แค่ 6 จริงๆ ผมประทับใจนะในการนำเสนอและก็การเล่าเรื่อง แต่ในด้าน gameplay มันไม่สนุกเอาซะเลย อันนี้แถมให้นิดหนึ่งสำหรับเรื่องมุมกล้อง Third Person ในเนื้อเรื่องหลัก ถ้าจะถามว่าดีไหม ผมก็ต้องขอบอกว่าทั้งดีแล้วก็แย่ เอาเรื่องที่ดีก่อน คือผมไม่คิดเลยว่าเขาจะทำแอนิเมชันเวลาโดนกัดหรือว่าเปิดประตูได้ดีขนาดนี้ แล้วก็การเคลื่อนไหวหรือว่าการ idle ยืนเฉยๆเนี่ยเขาทำดูดีระดับหนึ่งเลยนะ คือเป็นโหมดตัวเลือกที่ผมว่าโอเคเลยสำหรับคนที่เล่น FPS ไม่ไหว อ่ะ แล้วก็ใครที่สงสัยว่าแล้ว cutscene ล่ะจะเป็นยังไงมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า อันนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณว่าเวลาที่เราบังคับตัวละครเกมมันจะเปลี่ยนเป็น third person แต่พอเข้า cutscene ปุ๊บเกมมันก็จะซูมกล้องเป็น first person แทนประมาณนั้น แล้วก็ไม่ต้องพยายามดูหน้าอีธานนะทุกคน ผมพยายามแล้ว พอจะเห็นแล้วก็ หันหนี พอจะเห็นแล้วก็นั่นแน่หลบหลบหลบสงสัยถ้าเกิดอยากจะเห็นต้องแฮกกล้องเอา แต่อีกแง่หนึ่งข้อเสียของโหมดนี้มันก็เยอะเหลือเกินโดยเฉพาะเวลาเล่นจริง หลักๆเลยผมว่าน่าจะเป็นที่ดีไซน์ของเกมอะที่เขาทำเป็น first person มาตั้งแต่แรก คล้ายๆกับ Shadow of Rose เลย คือการเก็บไอเทมมันยากเหลือเกิน บางอันคือเห็นแล้วนะ แต่กว่าจะหามุมหยิบได้ทำไมมันลำบากได้ขนาดนี้ และที่แบบแย่สุดๆเลยผมว่าคือการยิงปืนนี่แหละ กับเกม Third Person มุมมองข้ามหัวไหล่ที่สามารถยิงปืนได้โดยไม่ต้องเล็งยิง ยังไงมันก็เละเทะมาก ใครไม่เข้าใจ feel นี้ลองนึกถึง The Evil Within ภาคแรกดู ไม่ได้ตั้งใจจะยิงปืนแต่ปืนมันลั่นโคตรน่าหงุดหงิดเลย และการเล็งยิงข้ามหัวไหล่ผมก็กล้าพูดเลยว่านี่น่าจะแย่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา เพราะปกติมุมกล้องแบบนี้การเล็งยิงมันจะเป็นแบบเป้าจะขยายตามความนิ่งใช่ไหมแต่อันนี้เวลาเล็งแล้วมันจะกลายเป็น dot กลมๆแบบนี้ซึ่งมันดูยากชิบหายเลย ตอนมันเป็น first person ผมไม่มีปัญหาเลยนะ เพราะว่ามุมกล้องมันอำนวย แต่พอมันเป็นมุมกล้องแบบ third person แล้วเขาไม่ปรับ ผมว่ามันเลยดูแย่มาก เหมือนกับเขาไม่ได้พิถีพิถันเรื่องนี้เท่าไหร่เลย อยากจะได้ third person ใช่ไหมก็ได้งั้นเติมไปแบบชุ่ยๆเลย ไม่สนใจเลยว่าดีไซน์เกมมันเคยเป็น first person มาก่อน ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็น motion sickness อะเล่น FPS ไปเลย น่าจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นและคุณอยากจะเล่นภาคนี้ให้ได้ ผมว่ามันก็ไม่เสียหายนะ แค่อาจจะรู้สึกแปลกๆ ตอนเล่นไปนิดนึง แต่มันก็เป็นอีกข้อพิสูจน์หนึ่งนั่นแหละว่าเกม first person กับ third person มันอยู่ในเกมเดียวกันไม่ได้ ถ้าเกิดทำแล้วก็ต้องมีอันใดอันหนึงอะที่ไม่ดีตลอด หลักๆ แล้วผมว่ามันเป็นที่ game design นั่นแหละ map ตำแหน่งไอเทม การออกแบบการเล่นมันก็เลยออกมาไม่เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะมีเกมไหนทำได้ดีหรือเปล่า แต่สำหรับ Village ก็ยังเป็นอีกเกมที่ผมว่าไม่ผ่านกับเรื่องนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งที่จะให้เราเล่นเป็น Lady Dimitrescu ในโหมด Mercenary อันนี้ผมไม่พูดถึงกันละกัน เพราะว่ายังไม่ได้เล่น ในส่วนนี้ถ้าเกิดคุณเล่นผมก็คิดว่ามันน่าจะทำให้ DLC ตัวนี้คุ้มค่าขึ้นมาพอสมควรเลย เอาเป็นว่าใครที่เล่นแล้วทั้ง Third Person ในเนื้อเรื่องหลักทั้ง Mercenary ทั้งตัว Shadow of Rose เล่นแล้วรู้สึกยังไงก็อย่าลืมมาแชร์ความรู้สึกให้ผมอ่านด้วยละกันนะครับ เอาล่ะก็สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า DLC ตัวนี้มันโอเคนะ แต่ถ้าเกิดจะถามว่าชอบไหมผมก็คิดว่าไม่เท่าไหร่ ถ้าคุณแบบรักครอบครัววินเทอร์อะซื้อเลยประทับใจแน่นอน แต่ถ้าเกิดจะมองหาความสนุกความคุ้มค่า ผมว่ารอลดราคาดีกว่า 600 กว่าบาท ผมว่ามันแพงไปนิดนึงสำหรับคอนเทนต์ที่เขาให้มา อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่ว่ามันไม่สนุกถึงขั้นอยากจะเล่นซ้ำ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะซื้อก็ไม่ว่ากัน ผมแค่พูดในสิ่งที่ผมรู้สึกเฉยๆ ใครคิดเห็นต่างกันยังไงก็ไม่ว่ากันนะ ทั้งคุณและก็ผมมีสิทธิ์มองต่างกันได้ ส่วนวิดีโอตัวต่อไปนั้นผมอยากจะทำเกมเก่าเล่าใหม่ RE4 แฮะ อย่างที่เคยบอกกันไว้ เพราะปีหน้าภาคที่ผมอยากจะเล่นอย่าง4 Remake ก็จะมาแล้ว ยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ เร็วๆนี้ไม่น่าจะนานเกินรอ ส่วนสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ